ใช่ไหม
ใช่ สี่ อี พี หนึ่งภาคสามมันสุดท้ายไม่มี
อ๋อใช่ อ่ะ
อ่ะ
ก็คือเสียงแบบสดใสมาก <laughs> พอเดาได้เลยอะ
โอ้
สดใสมากจนเดาได้เลยอะว่าอะไรยังไงอะ
ง่าย
<laughs>
มึงจะไปด่ามันทำไมวะ มันก็ทำถูกแล้วเปล่าวะ ถูกอะไร ทุกวันนี้เขาต้องทำตัวให้ดูแพงเว้ย
เออหลอกด่า
แล้วคิดว่าสิ่งที่กูทำมันไม่ดี ดี เออ ดี ดีกว่ามึงไปปล่อยพลังด้านมืดใส่เขาอ่ะ เออ มึงก็แค่ให้โอกาสป่ะ ถ้าเขาทำตัวไม่ดีอ่ะ มึงก็ไม่ต้องเอา เราเลือกได้เว้ย
เออก็ถูก
โอกาสเชี่ยอะไรวะ แค่เขาบอกว่ารักมึงก็ใจอ่อนเนี่ยนะ มึงหุบปากไปเลยเจมส์แม่งทิ้งกู กูต้องดูพี่แพ็ควะ
อะไรวะ เอ๊ะ
อะไรมึงเนี่ย
อ่ะ
โทรศัพท์สั่นอยู่นั่นแหละ
เขาเป็นแฟนกันเหรอ
มึงมีเด็กเหรอ เอามาดูดิ บ้า
ไม่ใช่หรอกมั้ง
เปลี่ยนเรื่องแล้วมึงกูมีเด็กที่ไหนอะ
อ๋อ น่าจะแค่ให้จะให้เคลียร์กันเฉย
อืมไม่แต่ <coughs> กูต้องไปดูพี่แพ็คตอนคือเขาไม่ได้เป็นอะไรกันเลยเนาะ
ๆเออไม่ได้เป็นเขานอนกันสามคน
เออแหละ อ๋อโอเค
ไปหาได้ปะ อ่านหน่อยดิ อ่านแล้วตอบดี รู้ไหมว่าคนรอมันลุ้นแค่ไหน
หืม
ประเด็นคือแค่วิเดียวเอง
เขาอ่านใจแล้วนะ
<laughs> มึงอะใจร้อน
ลุ้นอะไร
ก็ลุ้นว่ามึงจะตอบกลับว่าไงอ่ะ
เสียง
กูอยากทุบพี่วีอะ
เราส่งไปยาวๆเยอะๆ เขาตอบกลับมาแค่สติกเกอร์นี่ต้องทำยังไงวะ
เออยิ้มยิ้ม
แต่กูชอบส่งคำสติกเกอร์นะ
เออ
นี่กูลืมตาจิ้มนะ
ฮะ อ๋อลืมตาจิ้มโอเค
อืมเขินเขิน
อ่ะ ข้าวปลาไม่ต้องแดกกันแล้ว แค่มองก็อิ่มแล้วไง กูน่าจะปล่อยให้มันสั่นว่ะ
เออผมเป็ดด้วย
ไม่น่าบอกมันเอามาดูเลย เออ เด็กที่ไหนอีกวะ
อืมขูดในกล้องเป็นรอยแล้ว
บ้า
เออ เขินเขินนี่
เฮ้อ ปิดบังว่ะ ปิดบังอะไรกูจะรีบกินข้าว แม่งมาแม่ทำรายงานอีก อืมกินเลยมึงอ่ะ โอ้ยรำคาญว่ะ
เออ
เออ งั้น กูไปรอบนห้องแล้วกัน มึงจ่ายให้กูด้วยเจมส์ เอา
อ่ะ
ใครงอนเหรอเนี่ย
ถือว่าดี เออ
โอ้ยเดี๋ยวต้อง ไปซะละ ไปเอาไป
ขาดจนแบบ
เออพวกมึงไอวินมันขอกลับก่อนนะเว้ย ใครมาวะ เดี๋ยวกูเดินไปดูแป๊บนึง
ไม่ต้องสืบ เขาเพิ่งไลน์มาขอมา มาหา
อืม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 อมยิ้มอ่ะอมยิ้มอ่ะ
อย่างงี้
โอ้โหทำไมต้องท่าเปิดประตูอย่างนั้น เป็นไรอ่ะ
ยืนเก๊กไง
<laughs> ไม่ใช่หมายถึงมือเป็นอะไร
อ๋ออ๋อ ใส่เออเมื่อกี้ถุงเท้าบอลลง
โอเค
ตลกอ่ะแบบไอ้เปิดมา
คือกะว่าเปิดประตูพึ่งมันมันต้องเป็นน้องอ่ะไม่ใช่
หล่อแน่ๆ ไม่ใช่
วืดวืด
เปิด
เอามาพี่
ไอ้ไฟ ขอด่าหน่อย
ชุดคนขับแท็กซี่มากเลยอะ
นี่พวกมึงมาทำอะไรกันวะ
ไอ้ ชุดกล้วยหอมจอมซน
พวกผมมาหาเพื่อน แล้วพี่อ่ะมาทำอะไร อืมพวกผมมาทำรายงาน
มาหาเมีย
แล้วพี่อ่ะมาทำอะไร
บทมา
ก
วีหนึ่งกับวีสองูวะ
กู
มาชวนไอ้มาร์คไปดูฟุตบอลน่ะตอนเย็นกูมีคัด
มีอะไรคัด
คัด
รายงานพวกมึงเยอะปะวะ
ก็เยอะ น่าจะทั้งวัน
อืม
อืม
อืม น่าจะทั้งคืนด้วยพี่วี วันนี้ไม่ว่างแน่
อืม
กู เลื่อนคัดดีปะวะ กูอยากให้มึงไปดูอ่ะ
อ๋อเพื่อนเป็นอากาศไอ้เหี้ยเอ้ย
อ๋อ
เพื่อนเป็นอากาศโอเคเพื่อนเป็นอากาศแหละ
ตอนแรกนึกก็จะแบบเออเดี๋ยวพี่ทำให้
พี่จะไปคัดทีมชาติเหรอ แล้วได้ข่าวว่าพี่เป็นคนคัดด้วยนี่ แล้วจะเอามันไปเพื่อ
เออ
โอ้ยพวกมึงนี่แม่งขัดกูจังวะ
พอพอ
ดูสิ่งที่มึงเคยทำมาด้วยไอ้เหี้ย
ทำกันบ้านกันได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวพี่ก็
นั่งแล้ว
ก็นั่งอยู่นี่แหละ
เอ้ย
ถึงเวลาแล้วค่อยไป
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เกินไปมี
ถ้าพวกกูเป็นเพื่อนนะ
ต่อย เกินไปมี เกินไปมือ
โอ้ แค่นี้นี่ก็ยังไม่เสร็จ นิดเดียวมึง ใจเย็น ฮึบ
เฮ้ย
พลิกบ้านมึงดิ
ไม่เอาใช่
กูทำมาตั้งนานแล้ว ขนาดลงไปกินข้าวแล้วขึ้นมา หัวกูยังไม่แล่นเลย
เออ ผิดที่อะไรดีนะ
ที่มันไม่แล่นเนี่ยเพราะมึงโง่เองปะ
อ่า
อืม
อ้าว
ไอพีวี
พูดงี้ก็สวยดิพี่วี สวยอะไรกูหรอ เอ้ยไหนกูดูหน่อย
อ่า นิดหน่อยๆก็เอาแหละ เออไม่ขัดขืนด้วย
อืม
อะไรเนี่ย
เพื่อนแม่งแบะปากแล้ว
แบบนี้ก็ได้เหรอวะ
คว่ำเลย
เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็ยังจะฉวยโอกาสเพื่อนผมอีกเนาะ
เออ
นี่กูฉวยโอกาสเหรอวะ
อืมแต่เพื่อนมึงไม่ขัดขืนเลย ขอร้องเออ
หน่อย
ถอยอะไร
ทีวี
พอมั่นใจกล้าแหละลองดู
โอเคกูยอมครับ
กูเป็นคนกลัวเมียครับ
กูเจอแล้วคนกลัวเมียทุกสักกะลา
กลัวเมียอะไรกูทีมพ่อบ้านเว้ย
เดี๋ยวนะ
ทีมพ่อบ้าน
อ๋อ
แต่นิดแต่หน่อยก็เอา
เออ
เพราะกูอยากได้แล้วว่า
เฮ้ยช็อกไปเลย
เออกูลืมบอกมึงไปงานอาจารย์ยุพินน่ะมึงต้องมายืมหนังสือที่แกนะพวกมึงถึงจะทำได้กัน
เอ้าแล้วทำไมพี่วีเพิ่งมาบอก
กวนตีนไอ้สัตว์
ปล่อยให้บ่นปล่อยให้ทำอยู่ตั้งนาน
เออกูหมั่นไส้มึงไง
เอางี้ วันจันทร์เดี๋ยวเราเข้าไปยืมกัน
อืม
ไงเหนื่อยไหม
เอ๊ะ
อ้อยชิบหาย
โอ้ยฟิลกูเมื่อยอ่ะนวดให้กูบ้างดิ
รถอ้อยคว่ำครับผม เอ้ย
ให้กูเหยียบปะล่ะ
อ่ะ สรุปคู่นี้เหรอ
ไม่ได้
งงเลย สองคนนี้คือคู่นี้เหรอแล้วอันนั้นก็คือ
แต่กูชอบนะให้เธอเหยียบให้อะ
มันจะเอาแบบนั้นน่ะ
แล้วก็อันนั้นก็คือคู่พี่แพ็ค
อากาศ ที่แท้ทรู
มาเป็นเมียกูดิ
ฮะ
มาเป็นเมียกู
ไหนตอนแรกมึงบอกว่าอยากได้ผัว
อ่ะ
ฮะ
อยากได้ผู้ชายแบบพี่ทศกัณฐ์ไม่ใช่หรอ
อ่ะ
ฮะ
กูไม่ได้ชื่อบาร์นะ
อืม
และอีกอย่างอีกกี่ชาติกูจะหาได้แบบไอ้หมอ
เดี๋ยวนะนอกจากกูต้องงงไทม์ไลน์แล้วกูต้องมางง
หาได้
ก็จริง
อะไรแบบนี้อีกเหรอ
โอ้ยไม่ต้องไปหาไอ้หมอหรอกให้วิศวะหล่อๆดูแลมึงได้ละแบบนี้ก็ได้เหรอวะ
ได้ปะหมา
พอได้อยู่
โอ้โหอีน้องกูอยากต่อยนะ
อืม
โอเคโอเคแยกย้ายกูจะไปฟ้องพี่บาร์ว่ามีเด็กชมรมว่ายน้ำไม่ยอมไปคัดตัว
ทำไมวะ
ก็ติดผัวแล้วจะได้คัดบอลไง
อืม
อืมอืม
ไปเดาะบอล
เร็ว
อ่ะเดาะเดาะเดาะ
เออไปเก็บเก็บ
เก็บกิบไอ้เก็บเก็บเก็บอะไรนะเก็บกริบ
เก็บเก็บหนังสือ
เออโอเคโอเค
น่าจะจบแค่คู่เดียว
ใช่
เอ้ย
นิดเดียวเดี๋ยวนะ <laughs> เช่นเหมือนกันใช่ไหมเช่นกันใช่ไหมเหี้ย
มึง
คนคนโดดน้ำอ่ะ
กัน
คือแบบ
โดดน้ำเมื่อกี้ไม่ได้กูขอดูอีกรอบเลย
ขอขอเลยอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนมานี่
นี่มึงจะใส่แค่นี้จริงเหรอวะ
เอ้า
แล้วก็ไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลย
ไม่ไม่ใช่กูแค่สงสัย
อ๋อ
เออนั่นแต่นี่มึงใส่แค่เราว่ายน้ำต้องใส่แค่ไหนวะ ไอ้เหี้ยมึงจะให้น้องใส่หมวกด้วย
เขาห่วงเขาแหละเขาเออหมวกว่ายน้ำก็ยังได้อยู่
เอาหมวกไว้โอเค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  ไม่เรามาใส่แจ็คเก็ตว่ายน้ำเหรอ
แล้วพี่จะให้ผมทำยังไง
อืม
ก็ กูไม่รู้อ่ะกูอยากมึงใส่แค่นี้
เออ
อืม
โอเคงั้นถอด
แน่จริงมึงก็ถอดดิ
เป็นกูกูถอดเลย
อืม
ก็เดี๋ยวต้องลงน้ำอยู่แล้วป่ะ
เออเราว่ายมาแล้ว
มันไม่มีเสื้อคลุมเหรอวะ
ฮะใส่เสื้อคลุมว่ายน้ำเลยเหรอ่ะ
ว่ายน้
ก็มันขี้เกียจถอด
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เปียกอีก
มึงก็ใส่เสื้อคลุมลงไปว่ายน้ำด้วยเลย
ำไม่กลัว
กูถามจริงพี่วี ถามจริง ถ้าจริงเลยนะ
พี่ดูดิ
อืม
มีใครทำแบบนั้นไหม
อืม
อืม
ก็กู
หวง
แม่ง
เออ
วุ่นวายอะไรกับมันดี
แต่รู้เลยนะว่าแบบ
รู้รู้รู้ทำอะไรไม่ได้
อันเนี้ย นู่น
อยากรู้นะเว้ย
ถ่ายตอนหลังโควิด
ว่าไอ้กันแม่ง
เออ I get
เพราะผมยาว
รับได้ได้ไง ที่ให้บาถอดเสื้อไปว่ายน้ำเดี่ยวๆอย่างนั้น
เอ้ยไม่ไม่ใช่หลังโควิด
ก็ เด็กมันบอกว่าถ้าพี่บารักอะไรอ่ะมันก็รักด้วย
ไม่อะ
เออ
เป็นกูนะเว้ย กูจะไม่ให้แฟนกูถอดเสื้อให้ใครมองหรอก
อื
เออรู้ตัว
ม
แล้วมาร์กอะยอมได้ไงวะ
ก็แม่งไม่ใช่แฟนกูไง
แล้วไม่ห่วงเหรอ
หวงดิ
เออ
กูหวงอยากจะควักไอ้พวกที่แม่งนั่งมองเลย
โอ้โห ใครก็ได้
ผมทำอะไรไม่ได้ไง
รูปผมให้หน่อย
ทำไมอ่ะ ก็กูบอกมาแล้วว่ากูไม่ใช่แฟนมึงไง
เลย
ถ้ากูมีสิทธิ์มากกว่านี้นะมึง
ฮะ
ถ้ากูมีสิทธิ์มากกว่านี้นะมึง
จะทำอะไร
กูจะจับมึงมัดไว้กับเตียง ถ้ามึงอยากถอดมึงก็ถอดให้กูดู
หึ
ถ้ามึงอยากเล่นน้ำเนี่ยมึงก็เล่นกับกู
หึ
คนอื่นแม่งไม่มีสิทธิ์
กูขอโทษ
เออภาพเราน่าจะภาพเดียวกันแหละ ในหัว
โอเค
กูแน่นอนเลย
อืม
เล่นน้ำบนเตียง
คนจริงจริงเพื่อนกูเนี่ย
โอเค
แน่นอน
แต่ว่าตอนเนี้ย มึงก็ต้องยอมให้คนอื่นเนี่ยมองหุ่นสวยๆของน้องมันก่อนนะเว้ย
อ่ะ
เพราะมึงยังไม่ใช่แฟน
มึง
ไปมาร์คไปลงน้ำต่อดีกว่า
โอเคครับ
เดี๋ยวพี่จับเวลาให้
มึงมองหน้ากูดูทำไม
อืม
ก็กูห่วงอ่ะ
เด็กน้อยวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเพราะกูโตแค่ตัวไงนอกนั้นก็เป็นเด็กโง่มึงหมดแหละ
เนอะ
โง่นานด้วย
อ้าว
เออ
ทุกวันนี้กูก็โง่ครับ
อันนี้ค่อยน่าแซวหน่อย
หลอกกูได้ หลอกให้กูรักเนี่ย ได้เหรอครับ
อืม
อืม
ขนลุกไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็ไม่ได้จะหลอก ก็อยากให้รักจริงไงแหละ
ถ้าเป็นกูถีบพี่ถีบพี่วีตกน้ำเนี่ย
เขิน
มึงใช่ไหมตอนเนี้ย
มึงรออะไรอ่ะ ไปดิ จับเลยไหมมาจับเวลา ไปดูมัน มันไส้ อยากลงน้ำ ไม่เป็นไรพี่
นอกบทรู้เลย
เปิดเทอมเหมือนเปิดตัว
อีนี่อีกแล้ว
เป็นทางการมากมายแล้วนะคะความรักของพี่วีสุดหล่อที่ตามจีบน้องมาร์คสุดแซ่บมานานหลายเดือน นี่นี่นี่เปิดเทอมนี้สายข่าวของดิฉันอีกเช่นเคยที่ตามไปเห็นว่าเขา
กูเหนื่อยใจ
ส่องกันถึงห้อง ห้องเรียนค่ะคุณผู้ชมนี่ถ้าห้องเรียนของดิฉันเป็นแบบนั้นบ้างนะคะแน่นอนว่าอีนี่จะไม่โดดเลยค่ะวิศวะสายอ้อยเวอร์
นี่มึงจะไม่ตอบคอมเมนต์หน่อยเหรอ
เด็กกูไม่ชอบอะไรที่มันหวือหวาว่ะ
อ้าวแล้วมาลงอย่างนี้ไอ้มาไม่ว่า
กูก็ไม่รู้อ่ะแต่นี่ไอ้ดิวเพิ่งจะอัพเรื่องกูป่ะ
อืมมันก็จริงอ่ะแต่ ถ้าเกิดกูเป็นน้องกูคิดมากนะเว้ยก็ตอนนั้นมันโดนแฟนคลับมึงด่าน้อยที่ไหนอ่ะ
อืม
เออ
ตอนนั้นตอนไหน
ก็ชัดเจนแล้วนี่ไง
มึงกูว่านะเว้ยถ้าเป็นกู
มันเยอะไปหมดเลย
กูทำให้มันชัดเจนเลย
อืม
กูคิดว่าที่ไอ้
ตามไม่ทันว่ะ
โอเคอะอาจจะเป็นเพราะไอ้วียังไม่ชัดเจนเลย
แหม ใครมันจะไปชัดเจนเหมือนเด็กมึงเลยครับพี่บา
อย่าลามปามอย่าลามปาม
เออ
เออแล้วเนี่ยของใครอ่ะของไอ้มาร์คเหรอ
เออ แม่งบอกกูเลิกเรียนตั้งนานแล้วแต่ทำไมช้าก็ไม่รู้
มาแล้วครับมาแล้ว
เอาเลยมึงอ่ะเร็ว
เพื่อนรู้งาน
ใครคนนึงอ่ะอ๋อเพื่อนคนนั้นที่หาผัวนะ
ใช่ใช่ใช่
เย็นหมดแล้วเนี่ย
รอมันเล่นเกมเป็นชั่วโมงเลยเนี่ย
โอ้ย
ตีป้อมแหละ
กูว่าไม่รู้ขอโทษ
แต่เป็นชั่วโมง
ไม่คิดว่าเพื่อนจะติดแฟนขนาดนี้
ๆนี่ไม่ใช่แฟนพี่น้อง
อืม
เรื่องของพวกกูครับ
กูมีความคิดว่าพวกมึงอะควรประกาศให้โลกรู้ว่ามึงมีเมียแล้วเว้ย
แต่ดิวมันก็ลงไม่รู้เวลาเวลาเลยเนาะ
เออ
พี่ดิวทำไมอ่ะครับ
เนี่ย
ก็เรื่องของเราไง
เรื่องของเรา ใช่ว่าเรื่องของเราก็คือดิวคือขี้เสือกไม่ไหวละ
เฮ้ย
เออ
มึงไม่ว่าเหรอ
ก็ไม่เห็นมีอะไรไม่ดีซะหน่อย
เฮ้ย
อืม
เกินไปนะมา
เออ เพื่อนบอกให้เปิดตัว
แล้ว
มึงจะว่าอะไรไหมถ้ากู กับมึงเขาสถานะขึ้นเฟซบุ๊ก
เออยิ้มเย่
หูแดงหูแดงหูแดง ข้าวติดคอแล้ว
กลืนไม่ลงแล้วอย่าอมข้าว เห็นแล้วเมื่อกี้
อยากเคี้ยวแทนอ่ะ
อย่าอมข้าวได้ไหม
ดูดิ
เมื่อกี้เห็นแล้วมันต้องพูดออกมาจริงๆอ่ะ
อ่ะนี่คือยังกินไม่เสร็จอีกเหรอ
เฮ้ยเบียดเอออ่ะ
ที่เดิม
เออพี่คะพวกเราเป็นแฟนคลับพี่มานานแล้วอะค่ะขอถ่ายรูปได้ไหมคะ
พี่พี่วีกินด้วยแล้ว
อยู่มาสี่ อี พี ไม่เห็นจะมีสักคนเลย
เออแต่มองตาขวางเลยนะ
ใช่
ตอนนี้พี่คบกับใครอยู่หรือเปล่าอะคือหนูเห็นพี่พลอยเขาขึ้นสถานะใหม่แล้วแต่พี่ยังโสดอยู่เลยอะ
เฮ้ยอ้าว
บท
ก็
คิดมาก
ตอนนี้พี่ก็มีคนที่คบอยู่แล้วครับ อ่ะยังไม่ได้ขึ้นสถานะแค่นั้น
จริงเหรอคะ
อืม
ไม่หรอกใช่ไหมคะ อุ้ยคือพวกเราชอบพี่วีตอนที่มีแฟนมากๆเลยอ่ะยิ่งตอนที่คบกับพี่พลอยนะยิ่งน่ารักเลย
อื ม
เอ้ยเออเออเออคำพูด
ไม่น่าเลิกกันเลย
ต้องโดนทุบละเออ
ยังไงก็รีบๆเปิดตัวแฟนให้น่ารักเหมือนเดิมนะคะ
น้องกูไม่พอใจแล้วนะ
อืม
ลูกกูไม่พอใจแล้ว
โทษนะครับ
เอออ่ามึงโดนแล้ว
ช่วยถ่ายรูปคู่ให้ผมได้ไหมครับ
อืม อะไรครับเนี่ย
อืม
อะไรครับเนี่ย
หืม
คนที่ชื่อมาสะนี่เป็นอะไรกับพี่วีอะคะ
เป็นแฟนพี่เองครับ
<laughs> ลายมาก
อ้าวไอ้ที่เขานั่งอยู่แต่ไม่เห็นหน้าเหรอวะ
เขาไม่รู้ไงว่าเป็นใคร
อ้าวยังไม่ถ่ายรูปให้เลยนี่
ไม่ถ่ายแล้ว
อยากเห็นหน้าจอเลยทำไมอ่ะ
มึงเมื่อกี้ใครอะ
สถานะเฟซมั้ง
เออ
เพราะมีชื่ออะ
แฟนคลับไอวีมัง
มันมีอยู่ไม่กี่อย่างหรอที่มีชื่อ
ใช่ว่าจะน้อยนะเนี่ย
เออนั่นนะ กูอยากดูหน้าจอเมื่อกี้ด้วยอ่ะ
นี่ไง
อ๋อ
อ๋อเห็นไหม
มึงกูมีแฟนแล้วอ่ะ
เต็มปากเต็มคำมึงกลัวโลกไม่รู้มากถูกไหม เออเอาจริงป่ะ
เออ
กูอิ่มละ กูอ่ะไม่อิ่มนะแต่กูกินไม่ลง
อืม
อืม
เพื่อนมีโอกาสแล้วเพื่อนก็ต้องใช้ไง
อะไรทีเมื่อก่อนอะเห็นติดพวกกูจังเลย อยู่ดีมึงไม่กลัวอะไรเลยนะวี
กูจะกลัวทำไมอ่ะก็แฟนกูเป็นคนทำอ่ะ
โอ้โห ไปละกลับละ
กูไม่เอาละตัดค่ะตัดสาย
อ้าว
ตัด
กูล่ะ
ไม่เอาจานข้าวไปเก็บด้วย
เพื่อนผมก็เยอะนะแค่มีคนมาถามถึงแฟนเก่าแค่เนี้ยถึงก็ต้องขึ้นสถานะเลยทำไมอ่ะ
ยังไม่กินด้วย อืม
ก็แฟนกูนี่
โอ้ย <laughs> ชอบความดันออกอ่ะ
อ้าวไม่ได้ลุกไปแล้วเหรอ
อย่าง
ไม่ใช่เดินลุกลุกเดินไปแล้วเหรอ
แค่ทำท่าไงข้าวยังไม่แดกอะเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ไหนนะใครวะ
อ้าวอะไรอ่ะ
นางนิว
พามาที่ไหนเนี่ย
ขอเป็นแฟนปะ
แล้วจะปิดตาทำไม
มิสเตอร์เกรย์
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เกินเกิน
อ๋ออ๋ออ๋อ ทัดทัด
เหมือนเติร์ดภาคเจ้าสาวมาก
จริงจริง
แรงบันดาลใจนะกูได้มาจากมึงเลยนะ
Engineer แล้วมีขีดด้วย อืม อะไร
เปิดผับเหรอ
ดาวเหรอ
น่าจะ
เห็นรูปดาวผ่านหน้าน้องมาเลย่
ใช อืม
เพลง
ฉันไม่เคยแม้แต่ฝัน คนทั้งเมืองอีกเป็นล้าน
เออน่ารักดีนะเออ
อืม
ฉันเคยเป็นคน ในเมืองแห่งความเหงาใจ ที่ไม่เคยมีตัวตน จนเธอเข้ามาครอบครอง
โอ้ น่าน่ารักดี
ชอบฉาก flashback แบบเนี้ยนี่ชอบเออชอบดูแบบนี้มาก
จริง ตอนจบมันเวลามันมีอะไรแบบนี้แล้วมัน relief ดีอะชอบ
เออเออใช่
มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด เวลานั้นหยุด
รำคาญคนร้องได้ว่ะกูไม่เคยฟัง
คืนนี้ไม่เหงาอีกต่อไป
ขอใช้ skill ส่วนตัวไง
แค่วันนี้ฉันมีเธอ ฉันไม่เคยแม้แต่ฝัน พบเธอท่ามกลางคนทั้งเมืองอีกเป็นล้าน
น่ารักดี
ต้องตามหา
อ่ะเดี๋ยวไอ้นี่ไหม
ฮะ
เอ็ม วี เพลงประกอบเรื่องเนี่ย
ไหนไหนไหน
คู่เนี่ย แฟนคลับทีแมนดาว
ชื่อเพลงอะไรวะ
ข้างกัน
มาทำให้เราไม่เข้าใจ
โอ้ย skip เลยไม่ทันฉัน <laughs> มีแล้วก็แต่ว่ามันมีความสุขไปแล้วอะขี้เกียจดูเลยแบบนี้แล้วปิด
การเดินทางไง
ขอโทษ แม้ว่าโลกของเราได้เปลี่ยนสีไป
เออชอบตรงเนี้ย
จริงเนี่ย
ที่บอกเขาไม่เอากูแล้วอะโอ้โห
เออน้ำตาโอ้โหดีมาก
โอ้เวลา นั้นหยุดเคลื่อนไหวเหมือนนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แค่วันนี้ เธออยู่ข้างใน
ยืนอยู่ข้างฉันมันไม่เคยได้ฝัน
ขอบคุณนะพี่ พี่อะไรล่ะ กูแฟนแล้วครับ
เอ้ย โชก จะครอบครองฉัน อ๋อน่ารักจัง โมเมนต์ดูดาว ดูดาวในห้อง ตึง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 อ่ะ จบแซว
เออ แต่จบไม่สวยนะฉากอะ position เอ้ยดีจังเลย จบคู่ที่สองไปแล้วนะครับชื่อชื่อคู่อะไรนะกลรักรุ่นพี่
กลกลรักรุ่นรุ่นพี่
กูพูดเราเรือไม่ได้มันก็พยายามจะแม่งเลย
ฮ่าฮ่า
เทออกห้องเดือ best scene เหรออุ้ย best ทั้งฉากเอ้ย best หมดเลยอ่ะ
เออเป็นหมดเลยเหมือนกัน
เออ best ไปทั้งตอนเลยนี่จริงๆชอบชอบมาก
จริง เราชอบการเรียนรู้ของตัวละครชอบ
ถูกแต่แค่มันนี่ถ้าเกิดว่าสมมติตีซีถุยถ้าซีรีส์เรื่องนี้สามารถตีแผ่แบบสิบสองตอนได้นี่มันน่าจะดีมากเลยอะ
จริงถ้าเกิดมันยาวมันจะเออมันจะดีกว่านี้มัน
มันจะอินแบบน่าใช่ เสียดายอ่ะ
ตอนนี้มันแบบ
แบบมันมันได้แค่เนี้ย
ด้วยความที่มัน ต้องทำให้ภายใน
อืม
ตอนแค่นี้มันก็เลยแบบ
ทำได้แค่เนี้ย
เออมันทำให้คนแบบโดนถีบออกมาบ่อยเออ
แต่แค่นี้คือดีมากแล้วนะ ฉัน โดนที อ่า
ซึ่ง
ไม่รู้จะพูดอะไรว่า best scene แบบ best จริงๆอ่ะนี่ชอบ
เออแต่ก็อยากอยากพูดถึงแบบสองซีนอย่าง ซีนของ ที่จริงอยากพูดถึงทุกซีนอะ
เออ
เพราะแบบ คนน้องซีน ถ้าถ้าของคนน้องนะเราชอบซีนนี้ที่สุด
อ่า
ซีนเอ่อ ซีนหน้าตึก หน้าตึกศิลปกรรมเออไม่รู้จักอีก
น่าจะถึงกันอีนี่กูไม่ได้ลงแน่
เอ่อที่อยู่กับที่อยู่กับพี่แพ็ค เราก็พี่วีเดินออกมาก็เห็นความแบบเป็นสายตาน้องแบบแม่งถ่ายทอดทุกบีทเลยเพราะแบบ
อ่า โอเค อืม เกตอืม
เออไม่ว่าจะเป็น ความเป็นห่วง
ที่ยังมีอยู่แต่แบบไม่ได้พูดกันไม่ได้แสดงออกแค่นั้นแหละ
เออที่ยังมีอยู่แบบ เออแบบ เลือกที่จะไม่ตอบคำถามหรืออะไรพวกนี้แบบมันเห็นชัดแล้วก็อย่างของตัวพี่ก็คือต้องซีน
อืมอืมอืม
ซีนที่อยู่ในห้อง
ที่แบบว่าเขาไม่เอากูแล้วปะ
เออ
อืม
ซีนน้ำตาไหลสองหยดนั้นก็คือโอ้ my god
เอาพูดซีนชอบแล้วนี่ชอบซีนที่นั่นแหละซีนที่ตอนที่เขามาหาตอนเพื่อนนั่งทำรายงานอะ
ดี อ่าอ่าอ่า
เป็น moment ที่ของความชัดเจนที่รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆการที่เรากล้าเปิดตัวแม้กระทั่งกับเพื่อนอะไรเงี้ยรู้สึกมันมันมันได้แล้วเออนะแต่ชอบ
อืม เพราะที่จริงก็คือเพื่อนรู้หมดอยู่แล้ว
ที่เพื่อนอยู่ในทุกไทม์ไลน์ของชีวิตสองคนนี้อยู่แล้วอะ
เออ จริง
นอกเหนือจากนี้หรอมีฉากแต่คืนนี้ชอบฉากเศร้าอยู่แล้วอะแล้วอีน้องชอบมากเลยตอนที่เขาจะร้องไห้กันแล้วเหมือนมันเจ็บจะขาดอะ
นี่ เออ เออมันจะจะขัดใจ
ชอบแล้วประโยคที่เขาบอก
แล้วกูก็ร้องไห้ไปแล้วด้วยวันนี้
กูเห็นแล้วอันนี้คือไม่ได้อยู่ มันเป็นอารมณ์โกรธอยู่ตอนนั้นมันเป็นอารมณ์ความโกรธที่ค้างมากกว่าเศร้าไงก็เลยเออจะไม่ได้ตรงนั้น
นี่แบบ กดกดจะต้องแบบปล่อยไปแล้วก็แบบโอเคกูมาเป็นตัวพี่วีบ้าง <laughs> กูเพราะตอนแรกจะแบบ
แต่นี่ชอบตอนที่มันอยู่ที่หน้าประตูและที่น้องมันจะเข้าแบบปล่อยผมเข้าห้องไปเหอะรู้สึกว่าตรงนั้นเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าแต่ไม่ควรคุยถูกแล้ว
สวมน้องไง จริง เออ
อืมตอนนี้ไม่ควรคุย
ใช่แล้วแล้วถ้าเราถ้า ถ้าเราเป็นพี่วีอ่ะเออเราก็คงไม่เข้าไปแบบ
อืม อืมอืม
ไม่ดื้อดึงจะเข้าไปเพราะ อ่าเออประสบการณ์เคยเจออะไรแบบนี้มาแล้วก็คือเออไปไม่ถูกเหมือนกัน
หมายถึงว่า
<laughs> เออเออกูกูเป็นแบบพี่วีเลยกูเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้หมายถึง
พี่วีถ้าจะไม่อ๋อโอเค
อ่า
เอาอกหักอกหักโอเค
เออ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 นั่นแหละ
โอเค อ่า
เออเป็นบีที่
พี่เนยรู้สึกว่าแดกไปก่อนเลยครับ
เข้าใจคล้ายๆกัน
น่าสงสารจังเลยเราเห่าแดกเหล้าปะ แดกแล้วกูตอบแทนให้โอเค
แต่แดกวันอื่นไงเพราะวันนั้น
อ๋อไม่ใช่วันนั้นวันนั้นคือทำอะไรไม่ได้เลย
วันนั้นไม่มีสติแบบหลุดลอยลอย
แล้วตอนนั้นทำอะไรอยู่ในห้องคนเดียวเงียบ
เอ่อตอน เดินอยู่กลางซอย <laughs> เดินแบบ ล่องลอยเพราะ คุยกัน
ซอยไหนซอยบ้านนี้เหรอ
อ่า
ซอยหอรังสิตพิลม
เออ <laughs>
เกลียดความรู้สึกทุกอย่างเหรอ
แล้วก็เดินแบบอยู่แบบ
เดินสองคนคุยกันแล้วก็เลิกกันเงี้ยเหรออันนี้ใช่น้องตอรีดปะ
ไม่ก็
โอ้ย โอ้ โอ้โห ไม่ร้องไม่ร้องใช่แหละโอเค
เยี่ยมมาก
ก็บอกแล้วบางครั้งเรารู้จักกันดีเกินไป
เออ เออ เฮ้ยอีกซีนที่อยากพูดถึงซีนคู่ก็คือตอนจบอะ มันแบบน่ารักดี
จบแล้ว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 
ดาวไง
อ๋อโอเค
เราชอบตอนที่แบบเออ สองคนอยู่ center แล้วแบบดาวรอบๆอันนั้นน่ารัก moment ดี
อ่าโอเคโอ้ยชอบนี้ที่ใช่ฉากที่มันกินกับใครกินกินข้าวอยู่แล้วเขาทัก
เออกินข้าวก็น่ารัก
ใช่ทำมารู้สึกว่าความอมยิ้มน้องแล้วชอบการที่น้องตอบแค่สติกเกอร์อ่ะ
จริง
ไม่ใช่ไม่อยากคุยเว้ยแต่เป็นความที่แบบว่าเหมือนหยอกล้อกันไปหยอกล้อกันมาว่าคนพี่ก็น่าจะรู้ว่าน้องไม่ได้ไม่ได้ไม่อยากคุยแต่แบบว่าน้องเขินน้องแบบอืมนั่นแหละ
เออ เพราะที่จริง ใช่ ใช่เพราะที่จริงองค์เสียก็ชอบทั้งเอ่อ
อมสี
อ่า อี พี สี่
อ๋อ
อี พี สี่ก็คือชอบทั้ง อี พี นั่นแหละเพราะแบบ
ใช่มันเนี่ยมีสามกับสี่เราอ่านพร้อมกัน
ใช่แต่ว่าหมายถึงเออ
เออชอบทั้งสามทั้งสี่เลยเออ
คือสามมันจะมี best scene แล้วพูดเนี่ยแบบเออเพราะมันจะมีอะไรเแต่สี่มันเออแล้วมันแบบ
อืมแต่สี่มันแค่ฉาก happy แล้ว อืม
เออน่ารักหมดก็เลยชอบ
ใช่
นั่นแหละ
สามแต่ก็ยังชอบตอนตอนชอบสุดคือตอนที่พี่แบบร้องไห้อันนี้ถ้าเกิดแบบต้องให้เลือกแค่ฉากเดียวนะฉากที่แบบเออเขามาเอากูแล้วอะ
จริง เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
อันนั้นรู้สึกเฮ้ยเนี่ยโอ
พอ้
ยขาดใจ
พอ ซีนที่น้อง เล่นไอ้นี่ก็แบบแม่งเออทัช
ใช่ โอเคงั้นก็ตามนั้นแหละครับเจอกันใน อี พี สุดท้ายไม่ใช่ อี พี สุดท้ายคู่สุดท้ายของสกราชของ End of ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ ของเอ่อ
End of Love อีกแล้ว
รักวุ่นวุ่นของหนุ่มวิศวะ
ก็คือ End of Love นั่นแหละใช่เอ็น
ใช่ไหม หรือเปล่าวะ
จี of Love นี่มันคือ End of Love ทุกอันเลยมา End of Love End of Love แต่มันจะมีนี่เหนือพระราม This is Love Story มีทศลาแล้วก็มี
อ๋อ
Love Mechanic นี่มากูทำกันบ้านมาดี
อ๋อ เออ
โอเคงั้นจะเจอกันคู่สุดท้ายครับยอง